แอบชอบเพื่อนห้ามพูดหนึ่งคำนี้ ถ้าเกิดใครเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาดูให้เป็นตัวอย่างกับเพื่อนๆก็ได้นะครับ และหนึ่งคำที่คุณต้องห้ามพูดกับเพื่อนที่คุณแอบชอบนะครับ นั่นก็คือคำบอกรัก เพราะว่าการที่คุณออกตัวแรงตั้งแต่ต้นเขาเรียกว่ามันอยู่ในใจใช่ไหมผมเคยเป็นนะถ้าเจอหน้าเดี๋ยวรู้กันเว้ยบอกปุ๊บแล้วก็เดี๋ยววิ่งหนีไปเลยใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก็คือเขายิ่งห่างเว้ยแต่ก่อนมันใกล้ๆกันอ่ะเออคุยกันได้สนิทกันโทรศัพท์คุยเรื่องงานกันได้แต่พอเราบอกชอบเท่านั้นแหละหลังจากนั้นเริ่มห่างขึ้นเรื่อยๆใครเคยเป็นคอมเมนต์มานะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการถ้าเกิดคุณจะจีบเพื่อนในอนาคตหรือแอบชอบใครอยู่ก็แอบชอบต่อไปครับใจเย็นๆทำคะแนนก่อนเว้ยทำคะแนนให้ถึงที่สุดทำคะแนนซะจนแบบมันล้นล้นจนเขาเนี่ยอยากจะมาบอกคุณว่าเฮ้ยเราคบกันไหมอ่าอันนี้เคยเป็นนะครับผมก็เคยเป็นนะชอบเพื่อนแล้วเราเก็บไว้ในใจคือเป็นทั้งสองอย่างนะชอบแล้วบอกไปเขายิ่งห่างกับอีกคนนึงคือเราชอบแล้วเราก็เก็บเอาไว้แล้วเราก็ทำคะแนนดังนั้นแอบชอบเพื่อนห้ามพูดหนึ่งคำนี้